ขนมครกนี่นะครับ จะใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับ โดยมากเขาใช้ความระอุยิ่งเอาแผ่นกระจายความร้อนลงไป นะครับ ก็จะทำให้ ความร้อนเพิ่มขึ้น แล้วก็เราก็ต้องหรี่ไฟเพื่อประหยัดแก๊สลงนะครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ คลิปนี้เป็นคลิป ทดสอบและก็แนะนำเลยนะครับเป็นเตาขนมครกรุ่นประหยัด1หัวเตาก็ขอบพระคุณคุณลูกค้านะครับ ที่ได้ เอื้อเฟื้อได้สั่งเข้ามานะครับ เตาขนมครกอันนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนเบ้านะครับ เป็นเตาขนมไข่ก็ได้ หรือเป็นเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้ เพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นเองนะครับ ก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับ ใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับ แล้วก็ช่วงโควิดเนี่ยอะไรที่ร้อนๆเนี่ย ไปได้ครับ แล้วก็เป็นขนมครกเนี่ยเป็นอาหารเป็นขนมครกโบราณเนี่ยเดี๋ยวนี้สูตรนะครับ ก็มีแพร่หลายนะครับ ใน YouTube เนี่ยสามารถมาดัดแปลงมาเอามาทำได้โดยไม่ต้องซื้อสูตรก็ได้นะครับ สำหรับร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ตอนนี้เราก็กำลัง ทดสอบอยู่นะครับ ก็เอาสูตรต่างๆ มาคิดมาค้นมาผสมกัน ก็หวังว่าก็จะให้ คุณลูกค้าจะได้สูตรไปโดยไม่ต้องซื้อสูตรกันนะครับ ก็เลยได้แถมให้คุณลูกค้าไปเลยนะครับ แต่ช่วงนี้เรากำลังทดสอบอยู่นะครับ ก็ทำมา 4-5 ครั้งแล้วนะครับ ก็ใกล้สำเร็จนะก็อร่อยดีแต่ว่ายังมีเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับสำหรับคุณลูกค้าชมคลิปนี้นะครับ สนใจเตาทำขนมครกขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์นะครับ อันนี้เป็นรุ่นประหยัด1หัวเตานะครับ เราก็มีหลากหลายหลายรุ่นนะครับ ก็เชิญสั่งซื้อได้นะครับ ช่องทางติดต่อคือเบอร์ที่โชว์นี้ แล้วก็ทาง LINE ทาง Facebook ทาง YouTube นะครับ ก็สามารถติดต่อได้เหมือนกันนะครับ เราให้สินค้าดีมีคุณภาพนะครับ มีปัญหาโทรเข้ามานะครับ ทางผมนี้จะตอบให้เองนะครับ ก็เป็นการที่ว่าเราเข้าถึงกันได้ง่ายที่สุดเลยนะครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ เชิญชมคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เชิญชมคลิปครับ สวัสดีครับ ร้านตลาดไทยแก๊สนะครับ ก็คลิปนี้ก็มาทดสอบเตาก่อนส่งให้คุณลูกค้านะครับ เป็นเตาขนมครกนะครับ รุ่นประหยัด1หัวเตานะครับ เตาขนมครกเนี่ยสามารถทำเตาขนมครกสิงคโปร์ก็ได้นะครับ ขนมไข่ก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นก็ใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ ลองก่อนส่งคุณลูกค้านะครับ ก็หัวปรับใส่ถังเรียบร้อยนะครับ อันนี้ผมแปลงถังนะ ใช้ถังเล็กมาแปลงเพื่อสะดวกในการ สาธิตนะครับ ก็รุ่นนี้ประกอบด้วยหัวปรับนะครับ เข้าถังแก๊สนะครับ แล้วก็เตา แรงดันต่ำแต่เป็นวาล์วโยกนะครับวาล์วโยกสังเกตง่ายนะครับเวลาปิดก็อยู่ฐานะแบบนี้เวลาเปิดก็ดึงเข้าหาตัวเรานะครับเราก็จะไม่เผลอว่าตอนนี้เตาเราเปิดอยู่หรือปิดอยู่นะครับบางทีถ้าเป็นวาล์วแบบอื่นเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับ ว่าตอนนี้เราเปิดแก๊สอยู่หรือเปล่าพอเราปล่อยแก๊สมาปุ๊บเนี่ยทั้งที่แก๊สเนี่ยวิ่งเข้ามาแล้วเราก็ไม่รู้นะครับไป มีประกายไฟปุ๊บเนี่ยแก๊สสะสมในนี้ก็มันก็จะทำให้ มันปะทุขึ้นมาแล้วเราก็อันตรายนะครับก็เลยเป็นวาล์วโยกดีกว่าครับ แข็งแรงนะครับแข็งแรงแล้วก็ทนทานด้วยนะครับ เตานี้เกรด A เลยนะครับแล้วก็ฝาปิดนี้เราจะพอดีเบ้าเลยนะครับไม่เกินนะพอดีวางขอบได้ดีเลยนะฮะวางขอบเนี่ยขอบนี้วางพอดีเลยนะครับไม่ล้นออกมานะครับเราใช้ ฝาที่มีคุณภาพนะครับเป็นอลูมิเนียมนะครับเบามือด้วยนะอลูมิเนียมนี่ก็ไม่อมความร้อนนะครับทำให้เราเปิดปิดง่ายนะครับแล้วก็ เบ้าขนมครกมาตรฐาน28หลุมนะครับ28หลุม อย่างที่ว่านะครับทำขนมไข่ก็ได้นะครับเพียงคุณลูกค้าเปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะฮะเป็นขนมไข่ขนมครกสิงคโปร์ก็ใช้ได้นะครับเพียงแค่เปลี่ยนเบ้าเท่านั้นนะครับแล้วก็แผ่นกระจายความร้อนซึ่งเราทำจากแผ่นเหล็กนะครับไม่ใช่สังกะสีนะฮะแผ่นเหล็กเป็นแผ่นเลยนะครับก็หนาพอหนาเนี่ยเอาโอกาสมันบิดตัวน้อยกว่านะครับแล้วก็เตามาตรฐาน เตา C30 มาตรฐานสังเกตนะครับเตาเราจะมีตรงนี้สูงขึ้นมาหน่อยนะครับเพื่อว่าเราวางไปปุ๊บเนี่ยวางแผ่นไปก็จะไม่ปิด รูของไฟนี่นะครับนี่เราลองไฟนะครับ ไฟเตาขนมครกนี่นะครับจะใช้ไฟอ่อนๆแบบนี้นะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับโดยมากเขาใช้ความร้อนยิ่งเอาแผ่นกระจายความร้อนลงไป นะครับ ก็จะทำให้ ความร้อนเพิ่มขึ้นแล้วก็เราก็ต้องหรี่ไฟเพื่อประหยัดแก๊สลงนะครับเพราะว่าร้อนมากเกินไปแล้ว ขนมครกจะไหม้นะครับอันนี้มีตัวปรับอากาศนะครับถ้าคุณลูกค้า ใช้ไปเอ๊ะทำไมเปลวมันขึ้นแดงๆอย่างนี้นะครับเราก็ให้ผ่อนตรงนี้ออกมานะครับ ผ่อนตรงนี้ให้อากาศมันเข้าบ้างนะครับมันก็จะออกเขียวๆนะครับหรือบางทีเอาออกมามากเกินไปคุณลูกค้าสังเกตไหมครับพอออกมากเกินไปแบบนี้อากาศเข้ามากเกินไปไฟปลิวหายไปเลยนะครับนะเดี๋ยวให้ดูนะครับเนี่ยตอนนี้ปกตินะพอเดี๋ยวผมหมุนค่อยๆหมุนออกนะ ค่อยๆหมุนออกปุ๊บเนี่ยค่อยๆหมุนออกเนี่ย ไฟจะปลิวหนีเลยนะหนีออกจากฐานมันเลยนะครับซึ่งก็จะเปลืองแก๊สด้วยแล้วก็จะเหม็นแก๊สนะครับแล้วก็จะแสบตานะครับเพราะฉะนั้นต้องให้สมดุลกันนะครับแบบนี้นะครับบางสูตรก็เปิดเฉพาะวงในอย่างนี้เปิดเฉพาะวงนอกปิดวงในแล้วแต่สูตรแล้วแต่ ลูกค้าก็ปรับเอาความเหมาะสมนะครับสำหรับการวางแผ่นกระจายความร้อนเนี่ย ทางร้านจะแนะนำว่าให้ จุดเฉพาะตรงกลางก่อนดีกว่านะครับแล้วก็ค่อยวางไปนะพอวางไปแล้วเราค่อยมาปรับไฟตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับก็จะใช้ได้เลยนะครับก็สนใจคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศนะครับสินค้าดีมีคุณภาพนะครับต้องร้านตลาดไทยแก๊สเท่านั้นนะครับ แล้วก็มีปัญหาอะไรเนี่ยครับช่องทางนี้ติดต่อกันง่ายนะครับพอโทรเข้ามาเนี่ยผมจะเป็นคนรับโทรศัพท์นะครับบางทีก็แก้ไขกันณตอนนั้นได้เลยนะครับหรือเราใช้คุยกันทางวิดีโอคอลกันก็ได้นะครับก็สนใจแล้วก็โทรเข้ามาได้นะครับก็ขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ